เฮ้ย ตอนนี้ฉันอยู่ที่ไหนวะเนี่ย ฉันอยู่บนโลกตัวเหลี่ยมอีกแบบหนึ่งแล้วฉันก็เข้าประตูอะไรสีดำไป เจ้าสตีฟแกซื่อบื้อจริงๆเลยนะฉันยังไม่ได้บอกเลย เอ้าแล้วใครก็ไม่รู้ล่ะ ฉันเจ้าแซม ก็เพราะว่าฉันก็ให้แกไปโลก GTA V เอาแล้วทำไมไม่พาผมไปตอนนี้เลยก็เพราะว่ามันต้องรออีก400 ล้านปีว้าถึงก็ไปอีกทีได้ แต่ตอนที่ฉันยังไม่ได้ตั้งค่าเป็นโลก GTA V ให้แกไปอ่ะ มันยังเป็นโลก อะไรวะ โลกอะไรอ่ะแถบกับยาอ่อนอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง นั่นแหละ แต่ถ้าแกก็ไปโลก GTA V แก อยากก็เปลี่ยนโลกเกม แกต้องรอให้พระจันทร์ตรงกับโลกแล้วดวงอาทิตย์ตรงกับพระจันทร์ อ๋อ นั่นแหละ เฮ้ยทำไมตอนนี้หอกฉันหายไปไหนวะเนี่ย ยังจะ ดูในเกมพีเพิ่นไปเก้าเฮ้ย นี่ฉันเหลือแต่ดาบ ฮ่าฮ่าฮ่ามียายไทยกันอีกแล้วเว้ยฮ่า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  ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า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  ฮู้เคยมันอ่ะ ฉันคือบักแซมจอมเขมือบไขตัง ฉายา แซม ลีโอนาร์โดดิคาปิโอ อะไรของมันวะ มานี่มาฉันก็ไถตังเกอู้ก็ไถตังผมอยู่หรอกผมก็สู้กับคุณ เหมือนจากการซอมบี้ ย่า ย่าดี อู้แกอย่าทำอะไรหัวหน้าเซมหัวหน้าชายตายแล้ว ยังไม่ตายนะวะ เยอะมัวเราจิ้มเยอะเยอะเฮ้ย แกทำอะไรหัวหน้าเซมอ่ะอ้อ บอกแล้วว่าอย่าเป็นซ่ากับผม โอ้แต่ทำไมหัวฉันมันขาวแต่ทำไมแขนฉันมันแดงมาเนี่ยเฮ้ยงงจริงๆเลย เอ๋บวชในคำนี้อยู่กับฉันของ TungSTP Production นะครับยาหูเซลเนลไก่อยู่กันในแถบจะบรรยาอ่อนที่หนังชอบเล่นกันอีกแล้วนะครับยูฮู ซึ่งวันนี้เราก็กลับมาเล่นตัวละครสตีฟ ที่ทางโหลดมาตั้งนานแล้วไม่ได้โหลดหรอก มันมีมาให้อยู่แล้วแล้วทางก็ไม่ได้เล่นนาทีที่จริงมันมีพวกฮีโร่บายไม่ใช่มีฮีโร่บาย มีอเล็กใช่ปะอเล็ก มี เรียกหลายแบบอะ มีสลามก็มี creeper มีซอมบี้มี skeleton มี โครงกระดูกมีอะไรอะไรครับ ตัวละครหลักของเราก็คือบัก Steve ที่มันเอาจากโลกเป็นไม่ได้กับบัลเล่เก็บไปแทบ เก็บปัญญาอ่อน เมื่อกี้เดี๋ยวก็ไอแล้วแต่เราฝืนพูดก่อนแล้วทีนี้มันเลยไม่ไอเลยไม่ใช่ไอจามนี่ดาวได้ไหมก็ต้องสู้กับร่วมมือกับ โอ้ยดูดิ ฮึบ ฮึบ ขึ้นหน่อย แล้วก็มี นี่ ลองดูดิ อย่าจัดการมาทนังเปาทนังปอมทนังปิงทนังปั้งทนังปึงพวกเราจัดการได้ได้ก่อนกับเจ้าแก อย่าพวกเราต้องไปโจมตีให้จุดฮิวเลือดมันก่อนนะ เฮ้ยตอนนี้มันตายแล้วเราต้องไปโจมตีจุดฮิวเลือดเราแล้วพอไอ้เดอร์ดราก้อนมันลงมาเราก็ค่อยไปตีปีกมันเฮ้ยไม่นะ ฉันพูดให้ใครฟังวะเนี่ยพูดได้ผีเพื่อนแกฟังว่าแต่ฉันก็คือผีดิจริง จะตกแล้วตกไปทั้งคู่เลย เฮ้ย เฮ้ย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  ว้าวเฮ้ย โอ้ฉันคือฮีโร่บายผู้ไม่เคยฆ่าใครได้ อ๋อ I believe I can fly เฮ้ย ฟังบักเซมชนะนะครับท่านผู้ชม แล้วต่อไปมาต้องสู้กับเผา เฮ้ยนี่คืออะไร เผาที่นี่คือสปาร์ตาอ๋อนี่มันยืนอยู่นิ่งเฉยๆอ่ะไม่เป็นไร นี่คือสปาร์ตัน โอเคเราไว้แล้วก็มีเป็น นักดาบ อยู่ข้างใน โอเค อย่าจัดการมันหันนังโป้หันนังปองหันนังปิงหันนังบันหันนังบึ้งให้หันนังว่าหาเอาสองตัวนี้ออกดีกว่า หนังเอาตัวที่มันบินออกเดี๋ยวนั้นก็เปลี่ยนเป็นนะ ไอ เป็นพวก นี่ดีกว่า เป็นพวก Steve นี่มี Steve หลายแบบเลย นี่ อเล็ก นี่อเล็กหรือสตีฟวะเนี่ย Steve ไม่ใช่อเล็ก อาหารก็ วางอเล็กด้วย นี่โอเคช่วยได้ จัดการมาธนักโกธนักป้องธนักบิงธนักบังธนักบึ้งยันนโรดาด้วยเวลาขบวนโลกแตกแล้ว อู้ฮือโดนทหารเราขย่ำเลยท่านผู้ชมเอื้อ ตาย แล้วทุนนี้เป็นตายก็ตก ไอ้พวก Steve เนี่ยฮีโร่บาย ฉันเก่งมากฉันชนะได้ แล้วพวกมันเดินตามมาก็ไปกินอะไรวะเนี่ยกินฟักทองอะไรไงหรือกินลาบเลือดทุย ต่อไป อัน เอาตรงนี้ออกไป แล้วก็วางลีโอไนดัสนะ แต่ไม่มันมีไม่มีอาวุธอะไรเลย แต่ตอนแรกก็วางเป็นหน่วยทหารถือโล่ดาบ นี่ แล้วก็ ถ้าพุ่งเข้ามาก็โดนทะลวงเสียบไปเสียบทะลวงเสียบอะไร ทะลวงเสียบกันแล้วทะลวงเสียบอะไรของมันทำมาได้เฮ้ยดูดิย่อเพื่อลีโอไนดัสลีโอไนดัสลีโอไนดัส แปลว่าอะไรนะครับลีโอไนดัสไม่ใช่หมัดต่อย ลีโอไนดัส ใช้หมัดต่อย อุ้ยอ่ะฮูราฮูราฮูรา ย่อต่อยอเล็กต่อยอเล็ก ของเราเฮืออเล็กตาย เฮ้ยรู้สึกว่ากองกำลังพวกนี้กระเพาะว่าพวก Minecraft เนี่ย ไม่ครับ อย่าจัดการมันหานักปนหานักปนหานักปิ้งหานักปังหานักปึง อย่า มันลุมมันกินอะไรกันอยู่วะอ๋อบักนี่ มันเดินติดเดี๋ยวฉันก็ทำให้มันลุ่มเอง เนี่ยเรื่องแล้ว พวกเราคือ เอาลีโอนิดัสไม่ตายแล้วเอา ลีโอนิดัสลีโอนิดัส ลีโอนิดัสหายไปไหนล่ะเอา อะไรวะ ต่อไป หนังตลบ นี้ออก แต่ถ้าอะไรก็ให้มันเป็น พวก ตำรวจแล้วกัน หาก็ให้มันเป็นทันสมัยหน่อยแต่ข้างหน้าก็ยังเป็นลีออนในดัตเหมือนเดิม โอเค เด้งปังปังปังโอ้คารีบเลยวะอ๋อยังไม่ตายแต่ลีออนนีดัตตายแล้วอ๋อยังไม่ตาย จะกดตูดบอลย่อโจะย่อเฮ้ยโอ้ยกระไดกระได ย่อต่อยต่อยโพลิสยิงตำรวจ ยิง โอ้ย มีตำรวจต่อเลยกะเฮ้ย อี Steve อี Steve โอ้ย อะไรฉันเดินขึ้นไปไหนได้ แต่อย่าบอกแล้วว่ามันก็เดินมันดักหน้าฉันแล้วก็ลุมตีตู้ฉันนั้น อ๋อไม่ฉันก็ไปอาบขามัน เฮ้ยนั่นไงพวกเขาทำมาแล้วฉันก็ไปตุยตูดมัน อย่า อย่า อายุเข็มย่อย่อจ้าจูที่ฮ่าตกอีกแล้วเฮ้ย ยัง จัดการมาหาโป้หาป้อม ให้โดนทับ <laughs> ตอนนี้ถือขวาน แล้วตอนนี้มันยังเหลือตัวอะไรวะ แต่ที่ชนะเย่ ฮานาก็ให้มัน ดูดิ มันก็ไหวไหม อะไรไหมไหม ไม่ใช่ไหมไหมไหวไหม นี่อะไรหรออะไรล่ะ มันจะเจอกับ เป็นทหาร เดี๋ยวว่าการไหวหรือเปล่าไอ้นั่นน้องลบตำรวจแบบนี้หน่อย ปั๊บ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  ปั๊บ เดี๋ยว ดูพวกนี้ซะก่อนเป็นไง ฮะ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  ฮะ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 ถามว่าลบเดียวในได้ตอนไหนกันเดี๋ยวหน่อยเอาคนหนึ่ง แล้วก็ ลบ โอเคแต่กันนานหนังป้นหนังป้อมหนังปิ้งหนังปั้นหนังปืนโหตอนนี้ปล่อยปืนไฟลุยหน้าเลยเอ้า ตาย ตัวไหนว่าแบบปืนไฟตัวนี้ใช่ไหมทางนั้นเอาออกไป นี่ให้มันสองสามสีหน่อยโหนี่เราสองสามสีฝั่งนั้นใช้อาวุธโจมตีระยะใกล้ฝั่งนี้ใช้ปืนกระบ้าตายนะครับ เฮ้ยแต่ถ่ายจอปืนหมดแมกกาซีนไงเฮ้ยเออโดนยิง เอออยู่ตรงไหนวะ อ๋ออเล็กยังอยู่ตรงนี้ว่าไงฉันคืออเล็ก อย่า โอ๊ยฉันโดนยิงขา เจ็บ เจ็บ เลือกยิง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  อย่า ฉันก็ขึ้นไป เออ เอสช็อตโอ้ยโอ้ยกระโดดโอ้ย โอ้ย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  เฮ้ยอะไรเราแม็กกาซีนหมดไง ทหารตายหมดแล้วด้วยเหลือตำรวจโอ้ยโอ้ยเอือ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  อะไรก็ขยี้อะไร รู้สึกไม่ยอม ไม่ยุติธรรมนี่จะดูฉันทีบ ฉันดูทีบไปอยู่ดาวอังคารเหมือนปลาอยู่แล้ว เฮ้ยแต่ทหารยังไม่ตายอ้ายไม่รอทหาร เวลาทหารสุดโหล่เอาใครชนะ เฮ้ยตำรวจชนะ เย้บายบายจบจบจมูกจมูกฝันดีฝันดี